เนี่ย
สวัสดีครับ ช่าง BORKORTACTIC วันนี้จะมารีวิว
นี่เหรอ
Sig Sauer พี สามสองศูนย์ X five Legion กระบอกนี้นะครับ ก่อนจะทำอะไรกับปืนก็ต้องถอดแมกกาซีนตรวจสอบความปลอดภัย ดึงสไลด์สามครั้ง ค้างสไลด์ตรวจสอบเป็นรังเพลิง ปืนปลอดภัยนะครับ ตั้งไกลทางที่ปลอดภัย Sig Sauer พี สามสองศูนย์ ตัวนี้จะแตกต่างกับ Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี ที่ตำรวจบ้านเราใช้กันนะครับ เนื่องจากจะมีลำกล้องที่ยาวถึง ห้า นิ้ว ได้มีการเจาะ port ได้บนลำกล้อง ซึ่งลำกล้องของปืนตัวนี้จะเป็นลำกล้องแบบ blue barrel นะครับ จะมีความหนามากกว่าลำกล้อง พี สามสองศูนย์ ทั่วไป โดยปืนกระบอกนี้ผมได้แต่งไกนะครับจาก เอส พี เอ Custom และไฟฉาย Streamlight ตรงนี้คือคันค้างซ้ายนะครับ ปืนตัวนี้ผมไม่ได้มี safety อยู่ด้านนอกนะครับ ถ้ามี safety เหมือนที่ พี สามสองศูนย์ เอส พี ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์หน้าเป็นเหล็กฝังแท่งไฟเบอร์ออปติก ศูนย์หลังสามารถปรับได้บนล่างซ้ายขวานะครับ ด้านบนแผ่นเพจสามารถปาดวาง red dot ได้ มีสกรีนลาย Legion นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเฟรมเป็นสีน้ำตาลเพื่อให้มันดูสวยมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปืนนี้จะยิงเป็นยังไงบ้าง
อืม